ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผม Joyous tv นะครับแต่ในวันนี้เราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่าอะไรสักอย่างไม่รู้นะมันเป็น map ชื่อไทยอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปหาที่หลังแล้วกัน ก็ใน map นี้นะครับจะเป็น map แนวซ่อนแอบนะครับผม แต่ว่าเราต้องซ่อนแอบตามสีนะทุกคน ไอไอคนหาจะไม่สามารถจับได้ถ้าเกิดว่าเราแอบอยู่ในสีนะทุกคน นะพอมันเปลี่ยนสีแล้วก็ต้องวิ่งไปตามสีนะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าระทึกจัดนะครับบอกเลย คือมันเห็นไหมมันสามารถไปยืนดักตรงที่แบบนั่นแหละที่มันเห็นอะเอ้ยมึงมาทางนี้ทำไมแล้วเออว้ายอดแดกว้ายว้าย เอาซีเอาซีเอาซี เอาซีเออมันปิงจังวะ เฮ้ยเขาห่างแล้วละเขาห่างเขาละเราถอยมาตรงนี้ก่อน อยู่แกเข้าไว้เขียวโอเคได้อยู่ เราก็ค่อยๆกระเถิบออกมานะ พยายามจุกนิดนึง อย่าไปอยู่นิ่งๆนะเขาจับได้ทุกคน จะง่ายต่อการจับ อะชื่อว่าไม่ทันด้วย เฮ้ยไว้สวยโอเคโอเค ดีใกล้ตีน แม่งระทึกบอกแล้วโคตรระทึกอ่ะผมเล่นไปประมาณหนึ่งแล้วนะเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นบนไหม ขึ้นเลยแล้วกันคุณไม่สนเอาคนนี้คนนี้นี่ยอดเขาเอเวอเรสต์เอ้ย back back โอเคใกล้ๆสวยสวย ระทึกไหมล่ะบอกเลยว่ายิ่ง seeker อยู่ใกล้นี่ยิ่งระทึกนะทุกคนน่ากลัวสัตว์ โอเคอยู่ตรงนู้นละผมวิ่งไปตรงนี้ โอเคมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันจะระทึกจัดๆเลยประมาณนี้ yellow ข้างล่างโอเคได้อยู่ อยู่ข้างล่างนี้แล้วกันนี่มันสามารถไม่จำเป็นต้องไปยืนข้างบนนั้นเราแค่อยู่อยู่ใกล้ๆรัศมีของมันเราก็ได้ละ นะอยู่ใกล้ๆแต่ว่าตอนนี้ผมขึ้นดีกว่ามันมุมไม่ดีเท่าไหร่ โอเคสวย อุ้ยตรงนั้นเลยเหรอชิบหายแล้วเฮ้ยมันมาทางนี้ว่ะ โอ้โหเฝ้าเลยว่ะเฝ้าเลยอ่ะ เฮ้ยโอเคเลี้ยวออกเฉยเลี้ยวออกทันเฉย เมื่อกี้โดน reflex วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับผม โดนกันเข้าไป ข้างล่างเหลือห้าคนนะครับตอนนี้ มันจิ๊บหายไม่แบบไม่มันต้องตั้งสติเลยแหละ วิเดียวอะทำให้เราพลาดได้เลยนะ green green จิ๊บหายอยู่ไกลมาก green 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 โอเคได้อยู่เขาไม่เอาเรานะเมื่อกี้นี้ ฝั่งนู้นมุมไม่ดีเลยอะเชี่ยมาตรงนี้ก่อน มุมไม่ดีว่ะแต่สีสีก็พอมีอยู่นะแถวนี้ก็พอได้อยู่ ข้างล่างสีขาวโอเค ตรงนี้มีทุกสีให้เราอยู่ใช่ไหมโหสีเงินเยอะ
I love you.
สีม่วงสีแดงสีแดงอยู่สีเหลืองสี
I love you.
เขียว
I need a hug.
ไม่รู้นะก็สีดำต้องขึ้นนิดนึงโอเค ไอ้เหี้ยมุมโคตรดีตรงนี้มีแบบรอบทิศเลยอะ ตรงเนี้ยมีสี่สีเลยแล้วก็มีข้างบนห้าสีเขียวสีเหลืองอีกโอ้สบายเห็นหน้าแล้วอยู่ตรงนี้แหละชิวๆเลย นิ่มๆเลยครับผมตรงนี้ สีแดงต้องขึ้นก่อน โอเค สบาย easy เกม easy easy นะครับผมชนะแล้วครับผมตาแรก เรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยชนะนะครับได้มาทั้งหมดหนึ่งเวน เราสามารถเอาวินไปซื้อของได้นะครับผม มีเกียร์นะแต่ผมไม่ได้เข้าใจว่าจะซื้อไปทำไมนะไอ้พวกนี้อ๋อมากูเล่นไม่ได้เอาชิบหายแล้วเกมเริ่มอย่างไวเลยเฮ้ย ยังไม่ทันดีเป็นปลายส้นติงอะไรเลย เอ้ยเอ้าโอ้โหเป็นคนหาเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์แล้วเป็นคนหา เขาน่าจะได้สีขาวไอ้สีเหลืองกันสีขาวสีขาว กูขยับไม่ได้ขยับได้ละ โอเคโอ้โหไม่ทันเลยว่ะเอ้าตายนี่ ตายสอง อุ้ยโอเคทำนี้แหละ สาม สีอะไรจ้าน้องสี่แล้วนะจ๊ะเอ็งจะหนีไปไหน โอเค ม่วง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 แบบนี้แหละ อยู่ข้างบนตรงนี้แล้วกัน โอ้ยอยู่ตรงนี้ตาย ตายเหลือสามเหลือสามเฮ้ย top top form จังวะ โหดเกินโหดเกิน นะเอ้ยนี่นี่เฮ้ยไอ้ยี่พิมพ์แชททำไมครับน้องพี่เห็นนะ มันเห็นว่าเพื่อน <laughs> มันเห็นว่ามันเห็นแชท เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ไม่หาเลยนะยังไม่หาเลย เรียบร้อยโดนครับผม <laughs> จะรั่วเลย คือเขาไม่รู้นะว่าเอ้ยคือคนหาก็ไม่รู้นะว่าว่าได้ว่าพวกเขาได้สีอะไรกัน เออตอนแรกผมคิดว่ารู้นะถ้ารู้นี่จะโกงอีก I don't want I don't how โอ้โหตรงนี้เลยเหรอตาย เหลือคนเดียวครับอยู่แถวนี้ เหลือเวลาอีกสองนาทีโอ้เหลือเหลือกูชนะแล้ว อืม คนเลยเก่งทุกเกมอย่างจะพูด นะเอาเหี้ย อ๋ออยู่นู่นโอเค เขาได้สีอะไรอะสีเขียวอ่ะ อ๋อ เฮ้ยมันใช่สีม่วงเฮ้ย มันก็ไม่แน่นะว่าเราจะแพ้เปล่า จำนี่แหละสักสองบอก พิมพ์แชทเปล่าพิมพ์แชทเปล่าพิมพ์แชทเปล่า พิมพ์แชทเปล่า เอาเอาไอ้เสือกกระโดดอีกไอ้เหี้ย อยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้วกระโดดให้เห็นอีก จะพูดยังไงดีวะเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจ โอ้ งงจริงๆยังไม่ได้อธิบายเลยอย่างอื่นกูโอเคแต่ว่าภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วนะครับผมเพราะว่าเราชนะทั้งคนซ่อนและคนหาละ งั้นผมจะชิวๆนะมีเดินเล่นนี่อยู่นี่เลย นี่ นี่ครับหน้าคนหาผมชัดๆเลยนี่ เรียบร้อยนะฮะเราให้ดูหน้าคนหาไปแล้วชัดๆเลย สีฟ้า เดี๋ยวเราไปหา best spot เราดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวว่าจุดที่ดีที่สุดนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะเป็นแถวไหนนะแถวนี้ได้ปะวะ เฮ้ยแถวนี้ก็ได้นะ แถวนี้ก็โอเคมันมีมันมีทุกสีเลยแถวเนี้ย นี่ตรงนี้สีเขียว มีสีดำแดงขาวชมพู ฟ้าแต่ไม่มีม่วงว่ะ อ๋อถ้าม่วงคือต้องไกลเลยแหละชิบหายแถวนี้ไม่มีม่วงด้วย อันตรายนะครับแบบนี้ ถ้าเป็นม่วงนะ จะได้ไปตีผมบอกเลยว่าชิลนะครับชิลแบบ นิ่มๆอะไร ชิลสัสๆอืม อุ้ยทำไมฟ้าแถวนี้วะเฮ้ยมึงทำอะไรไอ้สัตว์ โอ้โหสีฟ้าด้วยใจจัง ให้กูจบ แม่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนส้นตีนลงข้างล่าง โคตรส้นตีนอ่ะ พามาหาเฉยเกือบแล้วกู เฮ้ยเขียวไปทางนี้ดีกว่าร้อนมีคนโดนเจอ เขียวต้องประมาณนี้นะแล้วก็แดงแล้วก็ชมพูเรายืนประมาณนี้แล้วกันให้มัน อยู่ระหว่างอันอันใดอันหนึ่งมันนับมันนับคู่ มาคิวไว้แค่นี้เขียวได้เลยสปายผมบอกเลยผมแคมป์อย่างเงี้ยสปาย เออแต่เขาว่าหาเก่งอยู่นะ แบบสองนาทีแบบหายไปตอนนี้เหลือสองนาทีเหลือสี่คนก็หายไปครึ่งห้องเนี้ยไม่หายไปสามแล้ว แต่แบบแต่ผมคือสองนาทีเหลือคนเดียววันนี้โหดเกิน แรมเพจจัด นะไม่รู้ว่า มันไม่ทันหรือผมแม่นเอง หรือยังไงนะ ตาทิพย์ สีขาวโอเคสบายมันอยู่แถวนี้คิว แต่ถ้าเป็นสีไอ้สีสีสีม่วงมันต้องไกลนิดนึงนะ เพราะแถวนี้ไม่มีเลย สีเหลืองก็อยู่ข้างล่างโอเค สีขาวลงมาก่อน เฮ้ยสีขาวตรงนี้นี่หว่าโอเคลืมดู แบ็คโอเคสวยไม่เห็นไม่มีทางเห็นผมหรอก ตรงนั้นก็น่าจะดีนะ ตรงฝั่งนู้นอ่ะอู้แต่ว่าโดนแล้วนะ แต่โดนแล้วแต่โดนล่อแล้วนะ ถ้าเป็นสีแดงกับสีเหลืองนี่เขาไม่เห็นเราแน่ๆนะ อุ้ยสวยสีดำซ้ำไอ้เหี้ย คือคนหาไม่รู้นะว่าเราสีอะไรเขาไม่รู้จริงๆแต่เขาอยู่ใกล้กู อย่าม่วงกูขอ อย่าม่วงอย่าม่วงมึงอย่าม่วง อย่าม่วงแถวนี้ไม่เอาสีเอ้ยได้อยู่โอ้โหพิงค์ไอ้เหี้ย ไม่รู้แล้วอย่างนี้ไม่รู้แล้วอย่างนี้ไม่รู้แล้วสบายแล้วผมผมอยู่ที่เดิมอ่ะหลายอาทิตย์ละ เนี่ยทั้งดำทั้งขาวโอ้โหสบายชิวชิว ง่ายกว่านี้มีอีกไอ้ยากกว่านี้มีอีกไหมโอ้สีเหลืองโอ้ชิวชิวกูอยู่ที่เดิมอีกแล้วโอ้โห ยืนที่เดิมอีกละเป็นนาทีสองนาทีแล้วไหนเงี้ย ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกมเริ่มแล้วสบาย มันสบายเกินไปตรงเนี้ยมันง่าย โอ้โหสีเหลืองซ้ำอย่างนี้ก็สวยครับผม ผมก็ทำสถิติชนะเฮียอะไรเนี่ยเกมเทอร์โบ นะสามตาติดแล้วเอ้ยผมอยากรู้ว่าที่เราเคลมมันจะเฮียยังไม่ทันเคลมเลยแม่งเริ่มไหวชิบหาย สีฟ้าโอ้โหแล้วเป็นใกล้ๆส้นตีน โอเคฮะก็ เราอยู่นี่ไปก่อนผมคิดว่าผม ไม่อยากอะไรมากมายเท่าไหร่ แบล็คไม่โดนหรอกนั่นไงอุ้ยชี้ชี้ชี้ ตายสองตายสอง ตายสองอุ้ยไม้ไม้ไม้ตกไม้ไม้ตกไม้ตก อยากหาที่ดีป่ะเนี่ยอยากจะแคมป์ อยากจะแคมป์ โอ้โหดูแต่ละคนดิอุ้ยเอ้ยเอ้ยหน้าจอกูค้างไอ้คลิปหาย แม่งกวนตีนกวนตีน เดี๋ยวเพิ่มครับ เพิ่มเพิ่มผมรอใช่ไหมโอเค ไม่ต้องไปหาที่ดีมันก็พอแล้วตรงนี้แถวนี้คือมีน่ามีทุกสีเลยไหม เหี้ยสีขาวไม่มีสัตว์ เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยชิบหายชิบหายอันนี้ชิบหาย ตรงไหนดีตรงนู้นน่าจะดีไหม ตรงศูนย์ศูนย์หนึ่งน่าจะโอเคอยู่ เฮ้ยมีทุกสีเลยเปล่าวะตรงนู้น เราไปดูเราไปดูกัน เออเหมือนเขาเอ้ยเหมือนมีทุกสีนะตรงนู้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเขาอยู่ใกล้เราเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้แค่ไม่ต้องขยับเลยมึงน่ะตรงนู้นอ่ะ ไม่ไม่เฮียมันใกล้จังวะไอ้เฮียเนี่ย แบ็คโอ้โหตรงนี้ดีจริงโอ้โหดีจริงตรงนี้ กูเชื่อละ เอออันนั้นก็อันนั้นก็โหดเกินอันนั้นก็โหดเกิน เออมันมีครบทุกสีมันมีทุกสีเลยป่ะเนี่ย เนาะใช่ไหม อันนึงกูไม่เข้าเหรอ ไอ้เชี่ยมันอยู่ข้างบนไอ้สัตว์กูดูผิด เจ็ดแม่ เดี๋ยวขึ้นอยู่ว่าทุยนึกว่าอยู่ข้างล่างไง ดูผิดดูผิด back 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 แค่ตรงนี้ก็พอแล้วนี่ ดูดิไอ้สามแถบที่เป็น back นี่คือแบบถ้าเป็น back นี่คือชิลเลย ยืนนิ่งๆไปเลยครับทุกคน มันสบายเกินตรงนั้นอะ เฮ้ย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 โอ้ยเกือบตายเกือบตาย แม่งเกือบเกือบเสียวแล้วเกือบเสียวแล้วเมื่อกี้ได้เสียวนะเมื่อกี้ได้เสียวเลยแหละ บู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  เฮ้ยมันเดินตามมา เฮ้ยเหลืองใกล้ๆใช้ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลอุงสัตว์ มันทำไร อ๋อสีเดิมนี่หว่ากูไปไหนนี่ เฮ้ย นี่ตรงนี้ มันไม่เข้าอะไร ไอ้เหี้ยกูเล่นจนเบื่อเนี่ยกูยืนนิ่งๆแบบ สบายสบายจบละชนะ นี่แหละ easy จัดพิมพ์อะไรครับนี่น้องเดี๋ยวผมลองดูกันว่าผมสามารถเคลมอะไรได้บ้าง พิงพิงมา เอาเคลมอะไรมาก็ได้บ้างอ๋อมันเคลมได้ไม่เสียโอเค แต่ระบบเกมกากนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย